ปีใหม่เรานำข่าวดีมาไม่ว่าอยู่แห่งใดนำข่าวดีวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. ให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ เรานำข่าวดีมาไม่ว่าอยู่แห่งใดนำข่าวดีวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a good tidings for Christmas and a Happy New Year. เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คน ผู้คนสุขสันต์ผู้นั้นเสด็จมา คือข่าวสำคัญที่สุดในมาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมนด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่านและนำปีแห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ในวันคริสต์มาสนี้สันติสุขเป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาส
จงมีแด่ท่านเนื่องในวันคริสต์มาสและปีใหม่นี้
จากชมรมคริสเตียนจังหวัดตาก
ขอบคุณค่ะ
และ ในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนะครับ ทุกคนที่จะสมัครใจนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์สำหรับโอกาสที่พิเศษนี้พรทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจ พลานามัยที่สมบูรณ์ข้าแต่พระเจ้าและขอทรงเสริมกำลังเป็นพิเศษให้มีกำลังในการทำงานข้าแต่พระเจ้าและขออวยพรให้สันติสุขของพระเจ้านั้นดำรงอยู่ทั้งในครอบครัวของท่านและประชากรที่ท่านได้ ปฏิบัติและรับใช้อยู่นั้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นข้าแต่พระเจ้าเราขอพระพรอันเป็นพิเศษนี้ให้กับท่านทุกๆคนเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ พระเจ้าทรงอวยพรทุกคนครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าครับ
เราทางโซโลมอนนะครับ
แล้วก็เอ๊ะถ้าอย่างว่าอันนั้นเป็นภาษาไทยถ้าอย่างเป็นภาษาอังกฤษ In the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost Amen นี่คือเป็นภาษาอังกฤษ
ครับในพระนามพระบิดา
อ๋อก็เหมือนเป็นภาษาไทยที่เราแปลมา
ครับในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
อ๋อ ครับ ผมก็ยังจำได้ In the
แล้วก็เดี๋ยวทำหนังสือตามมาก็ได้ครับมาคุยกับช่างครับ ไม่น่ามีปัญหาครับครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าและขอบ